ผมเชื่อว่าในรัฐไม่ว่ากฎหมายไหนก็ตามเนี่ยมันมีทั้งข้อดีและข้อเสียแต่สิ่งที่มันมีการนำนำไปเสนอออกมาเนี่ย มีแต่ข้อดีเท่านั้น เชื่อหรือไม่ว่าคู่มือรณรงค์แบบนี้ ในกฎหมายพรบประชามติถูกกฎหมาย ไม่ถือว่าผิด แต่มันน่าสงสัยว่าแล้วถ้าเกิดคู่มือแบบนี้ ผิดผมเชื่อว่าจะมีการตีพิมพ์ น่าจะหลักแสนเล่มแต่สิ่งที่เราต้องดูคือว่ามันคุ้มครองแล้วเนี่ยมันฟังก์ชันไหมมันสามารถใช้งานได้จริงไหมหรือว่าเป็นแค่คำโกหกโปโลสวยงามเฉยๆไม่ได้ขึ้นอยู่กับว่าตัวรัฐธรรมนูญจะกำหนดแต่เพียงถ่ายเดียวนะครับแต่มันขึ้นอยู่กับว่าองค์กรของรัฐหรือคนที่ถืออำนาจรัฐเนี่ยเขามีความคิดหรือมีสำนึกที่จะเคารพสิทธิเสรีภาพประชาชนหรือไม่ทางคสช.สามารถใช้อำนาจตามมาตรา สี่สิบสี่คุกคามสิทธิเสรีภาพของประชาชนได้หรือไม่ องค์กรที่มาจากการเลือกตั้งก็คือทางรัฐบาลหรือสสหรือแบบทางฝั่งสภาผู้แทนราษฎรเนี่ยค่อนข้างที่จะอ่อนแอมากๆองค์กรที่มาจากการแต่งตั้งสามารถแซงชั่นได้ทุกอย่างถ้าเกิดคุณรับร่างฉบับนี้ มันคือการรับรองคำสั่งหรือเนื้อหาต่างๆที่ใช้ตามมาตรา สี่สิบสี่ โดยปริยาย คำสั่งที่ทางคสช.ออกมาคุกคามสิทธิเสรีภาพของประชาชนจะได้รับการรับรองว่าชอบด้วยกฎหมายในร่างของอาจารย์มีชัยมีการตัดคำว่าสิทธิเสมอกันในการรับบริการสาธารณสุขซึ่งมีแนวโน้มว่าอาจจะนำไปสู่การตีความ ยกเลิกหลักทางประชาชนจะเห็นชอบหรือไม่กับการที่ให้รัฐสภาโหวตเลือกนายกรัฐมนตรีถ้าเกิดเรารับร่างรัฐธรรมนูญฉบับนี้ นี่แหละจะเป็นการสืบทอดอำนาจให้คสช.โดยปริยายคสช.จะแฝงตัว อยู่กับเราไปอย่างน้อยห้าปีแค่สองปีที่ผ่านมาเราก็รู้แล้วว่ามันเลวร้ายเพียงใดเศรษฐกิจแย่สิทธิเสรีภาพถูกคุกคามเราอาจจะได้พลเอกประยุทธ์เป็นนายกอีกครั้งก็ได้ครับ
คนที่เชื่อว่าเราสามารถจะเขียนรัฐธรรมนูญเพื่อปราบโกงได้ผมว่า เราอยู่กับความจริงดีกว่า นะครับมันไม่มีทางคือในมุมของพวกเราเนี่ยเราก็จะบอกว่ากรทเนี่ยกำลังบิดเบือนนะฮะกรทไม่อ้างอิงตัวบทไม่อ้างอิงข้อเท็จจริงอะไรเลยนะฮะแต่ความสงบเรียบร้อยของท่านเองนะคือการจับคนที่ล้อเลียนท่านไปเข้าคุกแล้วก็ยากหนึ่งหนึ่งสองสุดท้ายฮะอะไรคือความมั่นคงอะไรคือการสร้างความวุ่นวายในสังคมอะไรคือการปลุกระดม ขึ้นอยู่กับพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชาขึ้นอยู่กับกกตขึ้นอยู่กับกลไกของเขาในการตีความทั้งสิ้น
เครือข่ายนักวิชาการเพื่อสิทธิพลเมืองเรื่องไม่รับร่างรัฐธรรมนูญที่ละเมิดสิทธิเสรีภาพของประชาชน เครือข่ายนักวิชาการเพื่อสิทธิพลเมือง ขอร่วมแสดงความเห็นพ้องกับกลุ่มและองค์กรต่างๆ ในการไม่รับร่างรัฐธรรมนูญของคสช ด้วยเหตุผลเพิ่มเติมดังต่อไปนี้
หนึ่ง รัฐธรรมนูญเป็นสัญญาประชาคมที่ทุกฝ่ายในสังคมร่วมกันตกลงและสร้างขึ้นเพื่อเป็นกติกาแม่แบบในการดำเนินชีวิตทางการเมืองและสังคมเพื่อความไพบูลย์ร่วมกัน แต่ร่างรัฐธรรมนูญฉบับนี้ของคสช.ขาดหลักการและความศักดิ์สิทธิ์ในฐานะกฎหมายอันสูงสุดของประเทศกลับเป็นเพียงกฎหมายเพื่อประโยชน์ของคนบางกลุ่มบางฝ่ายเท่านั้น สอง ร่างรัฐธรรมนูญฉบับนี้ขัดกับหลักประชาธิปไตยไม่เคารพเสียงทางการเมืองของประชาชนและจงใจสร้างความอ่อนแอให้กับระบอบรัฐสภาอาทินายกรัฐมนตรีสามารถมาจากบุคคลที่ไม่ได้มาจากการเลือกตั้งได้สมาชิกวุฒิสภาที่มาจากการแต่งตั้งโดยคสช.อำนาจอันกว้างขวางของสมาชิกวุฒิสภาการกำหนดจำนวนสมาชิกวุฒิสภาแก่ผู้นำทหารระบบการคำนวณสสบัญชีรายชื่อที่ไม่สอดคล้องกับสถานะตัวแทนของราษฎรและที่สำคัญอย่างยิ่งก็คือแทนที่คสช.จะสิ้นสุดลงตามที่มีสัญญาวาจาไว้กับยังคงอำนาจต่อไปอีกอย่างน้อยหนึ่งปีหลังจากการลงประชามติต่อร่างรัฐธรรมนูญ
ข้อสาม ร่างรัฐธรรมนูญฉบับนี้ทำลายหลักนิติธรรมที่ยึดถือหลักการแบ่งแยกอำนาจอันเป็นแก่นแท้ของการปกครอง ในระบบเสรีประชาธิปไตย โดยสิ้นเชิงอีกทั้งยังมอบอำนาจทางการเมืองการปกครองอย่างสูงแก่องค์กรตุลาการโดยเฉพาะศาลรัฐธรรมนูญและองค์กรอิสระในการตรวจสอบควบคุมการทำหน้าที่ขององค์กรนิติบัญญัติหรือรัฐสภาและองค์กรบริหารหรือรัฐบาลทว่ากลับไม่มีกลไกที่ทำหน้าที่ตรวจสอบองค์กรนั้นๆ ทั้งทั้งที่ในช่วงทศวรรษที่ผ่านมาเป็นที่ประจักษ์ว่าการปฏิบัติหน้าที่ขององค์กรเหล่านี้ มีส่วนในการบั่นทอนตั้งแต่กฎเกณฑ์ทางกฎหมายเบื้องต้น ไปจนถึงสนับสนุนการทำลายหลักการประชาธิปไตย ข้อสี่ ร่างรัฐธรรมนูญฉบับนี้เอื้อให้รัฐละเมิดอำนาจและสิทธิเสรีภาพของประชาชนด้วย
เมื่อปากกระบอกปืนจ่อตรงที่ปากของฉัน และบอกให้ยอมรับมัน ว่านั่นคือสิ่งสวยงามคือความถูกต้องห้ามคิดห้ามพูดห้ามถามห้ามเขียนวิจารณ์ประนามปลายปืนถูกต้องอย่างเดียว ไม่ได้มาก้าวร้าวไม่ได้มาท้าทายแต่ฉันรับมันไม่ได้ นี่เผด็จการชัดๆ แก้ปัญหาเพื่อสร้างปัญหาเอารัฐมาสอนรัฐ ใครกันตระบัดสัตย์กับคนไทย เอาปากกระบอกปืนลดลงให้ต่ำอีกนิด ว่ากันใครถูกใครผิด แล้วว่ากันไปตามกฎหมายหากบ้านเมืองนี้บูชาชุดเขียวพลางลายรู้ตัวก็คงจะสายกฎหมายก็ไม่ต้องมี ที่เขาไม่พูดไม่ใช่ว่าเขากลัวมึง ให้มึงคิดแบบซึ้งๆความจริงบนแผ่นดินนี้ ที่เขาไม่พูดไม่ใช่ว่าเขาเห็นดี ทางออกทางออกที่มี เลือกตั้งเลือกตั้งอย่างเดียว เมื่อปากกระบอกปืนจ่อตรงที่ปากของฉัน แล้วบอกให้ยอมรับมัน พวกฉันบอกไม่มีทาง บทเรียนซ้ำๆผ่านมาจะต้องสะสางบอกคนชุดเขียวลายพลางให้ถอยไปเมืองไทยเจริญ ที่เขาไม่พู ดไม่ใช่ว่าเขากลัวมึง ให้มึงคิดแบบซึ้งๆความจริงบนแผ่นดินนี้ ที่เขาไม่พูดไม่ใช่ว่าเขาเห็นดี ทางออกทางออกที่มี เลือกตั้งเลือกตั้งอย่างเดียว เมื่อปากกระบอกปืนจ่อตรงที่ปากของฉัน แล้วบอกให้ยอมรับมัน พวกฉันบอกไม่มีทาง บทเรียนซ้ำๆผ่านมาจะต้องสะสางบอกคนชุดเขียวลายพลางให้ถอยไปถอยไป เมืองไทยเจริญ
เราจะได้เจอกันอีกครั้ง นี่ไม่ใช่จุดจบ อันนี้คือจุดเริ่มต้น ลมอยากพูดอะไรบ้างลมอยากพูดอะไรบ้าง นี่คือจุดเริ่มต้นไม่ใช่จุดจบ ประชาธิปไตยจะต้องกลับมา นี่นะ
เออเดี๋ยวดูลูกเกดได้ผมดูลูกเกดได้ นี่นะโชคดีนะ สู้ต่อ
สู้ต่อไปทุกคน
ครับ
สู้ต่อไป
สู้ต่อไปครับ
สู้ต่อไปประชาชนจงสู้ต่อไป นี่ไม่ใช่จุดจบแต่นี่คือจุดเริ่มต้น จุดเริ่มต้นที่ประชาชนจะมาเรียกร้องสิทธิของตัวเอง ประชาชนต้องออกมา
สู้อยู่แล้ว
คสช.ออกไป ออกมา จำไว้ที เราจะได้เจอกันอีก เราจะได้เจอกันอีก เราจะได้เจอกันอีก